สวัสดีครับ พบกับรายการทุกข์ของอาจารย์ครับ รายการนี้จะเป็นรายการที่เข้าไปค้นหาความทุกข์ภายในก้นบึ้งของจิตใจของอาจารย์แต่ละท่าน ว่ามีความรู้สึกทุกข์ใจไม่สบายใจอย่างไรนะครับ แล้วมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไรไหมนะครับสำหรับวันนี้เราจะไปค้นหาความทุกข์ของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับอาจารย์ ครับอ่าต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ ที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์กับรายการทุกข์ของอาจารย์ ไม่ทราบว่าช่วงณช่วงเวลาเนี้ยอาจารย์มีความทุกข์ใจอะไรอยู่บ้างหรือเปล่าครับผม
ก็มีทุกข์ใจในเรื่องของ อาการวางตัวของนักศึกษา
ครับ
ระดับปริญญาตรีของเราเนี่ย
ครับผม
เพราะว่าพอถูก นักศึกษาที่อื่นผ่านมาเนี่ย
ครับ
มีการร้องยั่วยุอะไรต่างๆแล้ว ก็ทำให้
ท้าทาย ครับ
ตบะแตก
ครับ
นะแทนที่จะวางเฉย นะ ก็เลยทำให้มันก็เดือดร้อนกันไป
ครับ
ทั้งหมด และอีกประการหนึ่ง สถาบันของเราเนี่ยเป็นสถาบันใหญ่
ครับ
นะโรงเรียนอื่นสถาบันอื่นเขาเล็กๆเนี่ยถ้าเขาล้มเราได้เนี่ยเขาจะ ดีใจมากเลยที่ทำให้เราเสียชื่อเสียง
ครับ
นะตรงนี้แหละที่อยากจะเตือน ระดับนักศึกษาของพวกเราเนี่ยให้รู้จักระวังตัวบ้าง นะ เราเราช่วยกันรักษาชื่อเสียง
ครับ
ของสถาบัน ว่าอนาคตต่อไปเนี่ยเราจะต้อง ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะอย่างที่รุ่นอื่นๆเขาวางตัวกันมาแม้กระทั่งนักบินก็ยังมี
ครับ ครับ
นะ นายตำรวจใหญ่ๆก็ยังมี
ครับ
ทำงานในที่ต่างๆ
ครับ
ดีๆเยอะแยะ
ครับผม
ตามศูนย์บริการอะไรต่างๆก็เยอะแยะ
ทีนี้มันเหมือนกับเป็นเหมือนกับว่าเรารักสถาบันแบบไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
เรา ควรจะรู้ว่าเราควรรักสถาบันแบบไหน
ครับ
ไม่ใช่ว่า เกเรเกเรอะไรอย่างนี้
ครับนี้ความทุกข์ของอาจารย์ก็คือการเป็นห่วงลูกศิษย์นักศึกษา
นั่นแหละครับ
ครับ ห่วงอนาคตของพวกเขา
ที่เราห่วงห่วงก็ห่วงอนาคตเขานั่นแหละ
ครับ
ทำไปเนี่ยครูได้อะไร
ครับผม
นะอาจารย์ได้อะไรก็ไม่ได้อะไรเลย
ใช่
มีแต่สิ่งที่ได้เนี่ยก็คือลูกศิษย์ทั้งนั้น
ครับ
ก็เห็นจบไปหลายคนนะที่ คิดได้
ครับ
นะแต่เราก็ อย่าให้มันสายเกินไป
ครับผม
นะครับ
ครับ นะครับก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่เป็นห่วงนักศึกษาลูกศิษย์ลูกหาของเราแล้วก็คอยตักเตือนนะครับ เป็นอันว่าความทุกข์ของท่านอาจารย์ว่าที่ร้อยตรีสุวัฒน์ภาคีวุฒิหรืออาจารย์ลุงของเรา คือการที่อาจารย์ท่านมีความเป็นห่วง นักศึกษาที่ตีกันนะครับ นักศึกษามักจะถูกยั่วยุจากทางสถาบันเล็กๆ สถาบันอื่น ที่หวังจะทำให้สถาบันของเราเสื่อมเสียชื่อเสียง ส่งผลให้ตีกันบาดเจ็บสาหัสปางตาย ความทุกข์ของท่านอาจารย์นะครับ ก็จะคลี่คลายลงไปได้ ถ้าหากนักศึกษาทุกคนให้ความร่วมมือกัน ทุกๆคนต้องมีความอดทนอดกลั้น ต่อสิ่งยั่วยุทั้งปวง มันจะทำให้เรามีสติเตือนตัวเองได้ตลอดเวลา และความทุกข์ของท่านอาจารย์สุวัฒน์ก็จะได้รับการคลี่คลายลง พ่อแม่ผู้ปกครองของพวกเราก็จะสบายใจ สำหรับอาจารย์ท่านใดมีความทุกข์ใจที่จะนำมาเล่าสู่กันฟัง สามารถติดต่อผ่านทางรายการทุกข์ของอาจารย์ เราจะช่วยกันหาผู้คลี่คลาย หรืออย่างน้อยที่สุดเราจะเป็นที่ระบายของท่าน และความทุกข์ของอาจารย์ท่านใดที่ได้รับการโหวตเป็นความทุกข์ยอดนิยม ประจำเดือนนี้ รับไปเลยครับ บัตรกำนัลจากทางวิทยาลัย สำหรับวันนี้ทุกข์ของอาจารย์ได้หมดเวลาลงแล้ว เรามาติดตามกันต่อว่าเทปหน้าจะเป็นความทุกข์ของอาจารย์ท่านใด แล้วพบกับรายการทุกข์ของอาจารย์ใหม่ สวัสดีครับ